สวัสดีครับ วันนี้นะครับพวกเรานะครับ ปวสแผนสองนะครับ เอ่อเราจะก็จะมานำเสนอโครงการของรายวิชาพระอบยอดปิกนะครับ ในหัวข้อพระอบยอดปิกในงานช่างทองหลวงไทยครับ ครับผม มีสมาชิกดังนี้นะครับ หนึ่ง นายอินทราพัฒน์ศักดิ์ศรี สอง นายพงศธร ปานจักร สาม นายวัฒนะกล้าหาญ สี่ นายชัยวิวัฒน์คำปา ห้า นายโมเอจานุก หก นายวัชรการชินวงศ์พรหม เจ็ด นายวีรพัฒน์เที่ยงตรงพินโยครับ แล้วเรานะครับได้มีผู้สอนนะครับ คือนาย natthakit จุลพันธ์นะครับ เป็นผู้ให้คำปรึกษาและเป็นอาจารย์ของรายวิชาพระอบยอดปิกในครั้งนี้นะครับ ต่อมานะครับก็จะขอทุกท่านนะครับนำเรียนเชิญเข้าสู่บทที่หนึ่งนะครับ บทนำนะครับ อันดับแรกก็จะเป็นความเป็นมาและความสำคัญนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ กาญจนาภิเษกวิทยาลัยช่างทองหลวงเนี่ยเป็นวิทยาลัยที่ทำการเรียนการสอนเกี่ยวกับงานช่างทองเป็นหลักนะครับ โดยพื้นฐานของการเรียนรู้เนี่ยจะใช้การสลักดุลเพื่อสร้างผลงานในงานช่างทองหลวง ซึ่งการสลักดุลเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งพื้นฐานและสิ่งที่สำคัญในการที่จะสร้างสรรค์ผลงานของช่างทองหลวงนะครับ จึงได้มีการจัดเรียนการเรียนการสอนวิชาพระอบยอดปิกขึ้นนะครับ ในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงนะครับ ชั้นปีที่หนึ่ง เพื่อฝึกฝนทางด้านงานช่างทองหลวง การสลักดุลตลอดจนความคิดสร้างสรรค์ โดยสร้างเป็นผลงานพระอบยอดปิก โดยใช้เอกลักษณ์ของงานช่างทองหลวงไทยครับ ครับผม ต่อมานะครับ วัตถุประสงค์ของการวิจัยในการครั้งนี้นะครับ เราก็จะศึกษารูปแบบรูปทรงของงานพระอบในงานช่างทองหลวงไทยนะครับ อันดับต่อไปก็คือเพื่อศึกษากระบวนการภาคที่ภาคปฏิบัติในการทำพระอบยอดปิกนะครับ ขอบเขตในการวิจัยของเราในการครั้งนี้นะครับ ก็จะแบ่งเป็นสามด้าน ด้านการศึกษา ด้านสถานที่ และด้านระยะเวลาครับ ด้านการศึกษาเนี่ยเราก็จะศึกษาพระอบรูปแบบทรงฟัก และข้อมูลพระอบทรงอื่นในงานช่างทองหลวงไทย ด้านสถานที่เราก็จะปฏิบัติงานในห้องช่างที่กาญจนาภิเษกวิทยาลัยช่างทองหลวง สาม ด้านระยะเวลานะครับ ก็จะเป็นหนึ่งภาคเรียนการศึกษานั่นก็คือตั้งแต่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ คำจำกัดความนะครับ เราเนี่ยก็ได้ให้คำจำกัดความว่าเกี่ยวกับพระอบยอดปิกที่เราทำเนี่ยก็จะเป็นเป็นเครื่องพระอบที่แสดงอิสริยยศในเครื่องชุดเชียนหมากนะครับ ซึ่งตัวพระอบเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยตัวพระอบฐานพระอบฝาพระอบ แล้วก็แหวนรัดพระอบนะครับ แล้วก็ตัวยอดปริก สอง การสลักดุลเนี่ยก็คือหมายถึงการสลักคือการทำใช้สิ่วเนี่ยสลักให้เป็นลวดลายต่างๆตามแบบบนแผ่นทองแดง การดุลหมายถึงว่าการดันโลหะให้สูงขึ้นที่ได้สลักไว้ให้เกิดมิติด้วยค้อนนะครับ สาม การลูบลายก็คือการทำให้ผิวของโลหะเนี่ยมีเรียบเนียนไม่ขรุขระไม่เป็นรอยขนแมวนะครับ ต่อมาประโยชน์ในการที่เราที่จะศึกษา โครงการในครั้งนี้นะครับ เราตั้งความหวังไว้ว่าเราจะเรียนรู้พระอบในรูปแบบต่างๆ ได้ มีความรู้ในงานช่างทองหลวงเกี่ยวกับพระอบ สอง ได้รับกระบวนการทำพระอบยอดปริกครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นแนวคิดทฤษฎีและเอกสารที่เกี่ยวข้องในการที่เรามาจะนำมาสนับสนุนในการเรียนโครงการในครั้งนี้นะครับ
ครับ การสร้างสรรค์ผลงานสลักดุนภาพไทย การจัดทำพระอบยอดปริกในงานช่างทองหลวงไทย ในการศึกษาครั้งนี้ ผู้ศึกษาได้ศึกษาเอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องและได้นำเสนอตามหัวข้อต่อไปนี้ หนึ่ง ประวัติพระอบยอดปริก สอง รูปแบบงานพระอบ สาม กรอบแนวแนวคิดในการวิจัย ประวัติพระอบยอดปริก เครื่องเคียนหมากทั่วไปเคียนหมากเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการกินหมากโดยเรียกอย่างรวมๆ ซึ่งประกอบไปด้วย ตัวถาดใหญ่ลักษณะต่างๆสำหรับวางตลับใส่หมาก ตลับยาเส้น กระปุกปูน ตลับสีเสียดและซองใส่พลู ชาวบ้านในแต่ละท้องถิ่นจะมีชื่อเรียกเชียนหมากแตก เอ้ย แตกต่างกันออกไป เช่น ในภาคเหนือตอนบนเรียกกระทายหมาก และภาคอีสานเรียกขันหมาก แต่ถ้าเป็นของใช้ในรั้วในวังราชาศัพท์ระดับพระมหากษัตริย์จะเรียกพานพระศรี ระดับราชวงศ์เรียกพานหมากเสวย ซึ่งเชียนหมากยังใช้ต้อนรับอาคันตุกะแขกบ้านแขกเมืองได้เป็นอย่างดี เชียนหมากทำจากวัสดุหลายประเภท เช่น ทอง เงิน ไม้ ทองเหลือง เครื่องเครื่องเขินหรือจักสาน ตัวเชียนหมากมีลักษณะคล้ายๆพานกลมแบนหรือเป็นทรงหกเหลี่ยม ตามชนบทส่วนใหญ่จะพบเชียนหมากที่ด้วยไม้และทองเหลืองอยู่มาก เชียนหมากที่ทำด้วยไม้ทั่วไปเป็นไม้สัก ไม้เนื้อแข็งและเอ้ยหรือไม้เนื้ออ่อนจำพวกไม้ขนุน ไม้มะม่วงป่า นิยมทาสีผิวออกไป สีดำทาทาจากเขมรเอ้ยขะเม่าคลุมกับน้ำมันยางและจึงสลักลวดลายโดยใช้มีดคมกรีดเป็นลายเส้นอย่างง่ายๆ เช่น ลายรูปขนมเปียกปูน ลายเส้นลวด ลายดอกผักแว่น แต่งลายด้วยสี สีแดง สีเหลือง สีปูนขาว สีเขียว ตามแต่จะหาวัสดุได้ในท้องถิ่น รูปทรงของเชียนหมากอีสาน มีส่วนฐานสองแบบ คือแบบขันหมากตัวผู้มีเดือยอยู่ระหว่างเชียนหมาก เอ้ย <laughs> ทั้งสองแบบขันหมากตัวเมียทำขาแหวกขึ้นไปจดเอวทั้งสี่ด้าน ภายในเชียนหมาก เอ้ยเชียนแบ่งเป็นช่องสำหรับใส่เครื่องเชียน เช่น หมากพลูตลับขนาดต่างๆ ใส่เครื่องสำหรับกินกับหมาก ยกเว้นเต้าปูน นิยมวางไว้นอกเชียน แต่บางคนก็ไว้รวมกัน
ครับต่อมานะครับเราก็จะเป็นเอกสารที่เราอ้างอิงเกี่ยวกับเครื่องแสดงอิสริยยศที่เกี่ยวกับเครื่องชุดเชียนหมากนะครับ คือเครื่องแสดงอิสริยยศเนี่ยหมายถึงเครื่องที่แสดงถึงเกียรติยศนะครับ ที่แสดงตำแหน่งหน้าที่หรือว่าบำเหน็จความชอบที่พระมหากษัตริย์เนี่ยมอบให้กับพระบรมวงศานุวงศ์หรือว่าขุนนางเพื่อให้เลื่อนศักดิ์ให้สูงขึ้นนะครับ โดยที่ความดีความชอบในแผ่นดินเนี่ยเครื่องราชเนี่ยจะจัดสร้างไว้หลายประเภทตามฐานันดรและตำแหน่งของผู้รับราชทาน และมีการตกแต่งลวดลายจะตามยุคตามสมัยไม่ว่าจะเป็นรัตนโกสินทร์อยุธยาธนบุรีก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันไป โดยที่สมัยกรุงศรีอยุธยาเนี่ยมีการกล่าวถึงว่าเครื่องแสดงอิสริยยศของพระบรมสาวงนุวงศ์ฝ่ายหน้าและฝ่ายในเนี่ยผู้มีทำความดีความชอบในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นด้านการรบหรือว่าหน้าที่ราชการเนี่ยก็จะสามารถแบ่งได้เป็นดังนี้นะครับ คือเครื่องอุปโภค เครื่องสูง พระราชยาน เครื่องสัตตาวุธ เครื่องภูษณาภรณ์ แล้วก็เครื่องศิราภรณ์นะครับ ต่อมานะครับในภาพตัวอย่างเนี่ยก็จะเป็นเครื่องแสดงอิสริยยศของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับ โดยเป็นเครื่องชุดเชียนหมาก แล้วก็เครื่องการน้ำชานะครับ ในสมัยปัจจุบันแล้วนะครับ ครับผม ต่อมาเนี่ยมันก็ทั้งหมดเมื่อกี้ในภาพเมื่อกี้เนี่ยครับจะประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ ก็จะประกอบด้วยพานพระศรี แล้วก็พระอบยอดปีกนะครับ แล้วก็ซองภู จอกหมาก ตลับผู้ แล้วก็มีดด้ามทองคำนะครับ ขันน้ำเสวย พานรองขัน จอกลอยทองคำ หีบเสวย แล้วก็พระกระโถนบ้วนพระโอษฐ์นะครับ โดยทั้งหมดเนี่ยก็จะลงยาสีแล้วก็สลักดุลนะครับ โดยใช้ทองคำ เพราะว่าสมเด็จพระเทพในพระยศเดิมเนี่ยก็เป็นถึงเจ้ากรมฝ่ายในนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นรูปแบบงานพระอบนะครับ ก็จะมีทั้งหมดสองแบบนะครับ ในงานช่างทองหลวงก็จะเป็นพระอบทรงรูปฟักนะครับ ดังตัวอย่างนะครับ อันนี้พระอบรูปฟักสลักดุลเฉยๆนะครับ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นพระอบสี่เหลี่ยมย่อมุมไม้สิบสองนะครับ ที่ใช้วัสดุทองคำ อันนี้ก็จะสงวนไว้สำหรับพระมหากษัตริย์ครับ ต่อมานะครับ เราก็จะเป็นกรอบแนวคิดในการวิจัยนะครับ เราได้มีการวางแผนเอาไว้ทั้งหมด เจ็ด ขั้นตอนนะครับ โดยขั้นตอนแรกเนี่ยเราก็จะศึกษาประวัติพระอบยอดปีก สอง เราก็จะศึกษาการสลักดุล สาม เราก็จะออกแบบ สี่ เราก็จะเสนอแบบต่อผู้ เอ่อ ผู้ที่ปรึกษานะครับ ห้า เราก็จะจัดทำชิ้นงาน หก เราก็จะได้รับผลงาน แล้วเราก็จะอภิปรายผลสิ่งที่เราได้ศึกษาไปนะครับ ในโครงการวิจัยเล่มนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นวิธีการดำเนินงานวิจัยนะครับ ก็จะแบ่งเป็นสองอย่างนะครับ สามอย่าง ศึกษาความเป็นมา วิธีสร้าง และรูปแบบ ออกแบบ แล้วก็ดำเนินการพบยอดปีก นี่ก็จะเป็นภาคปฏิบัติแล้วนะครับ ครับผม อ่า ขั้นตอนแรกนะครับ ขอเรียนเชิญ
ขั้นตอนแรกนะครับ ตัดวัสดุ ตัดแผ่นทองแดงให้ได้ตามขนาดที่ออกแบบไว้ มีส่วนลำตัว ยอดปีกส่วนล่าง ส่วนแหวนพระอบ สอง สามจุดสามจุดสอง รวบและแผ่รีดวัสดุ แล้วก็เผาทองแดงให้คืนตัว ตีโลหะทองแดงให้กับเป้าไม้ด้วยค้อน ให้มีขนาดสามารถตีกับทั่งได้ แผ่รีดและรวบโลหะด้วยค้อนให้ได้ตามขนาดตามการออกแบบ เขียนลายรูปพรรณ เขียนลายกลีบบัวลงบนพระอบ สลักดุนและรูปลาย นำชันมาใส่ตัวพระอบ ใช้สิ่วสลักลวดลาย นำชันออก แล้วใช้สิ่วดุลลวดลาย เชื่อมประกอบพระอบ
ส่วนยอปีก <coughs> ผ่า ผ่าส่วนยอปีกทั้งหมดของพระอบ นำส่วนประกอบต่างๆมาจำรูดด้วยโฟนดอมโฟนดอม เพื่อใส่น็อกน็อกอะไรวะน็อกเกลียวเจาะรูด้วยโฟดอม เชื่อมประกอบด้วยใช้เชื่อมบัดกรีน้ำกับน้ำบอแรกซ์และใส่ยอปีก เชื่อมส่วนประกอบยอปีกและใส่น็อตประกอบ ส่วนพระอบ เจาะรูพระอบด้วยโฟดอม พร้อมวัดขนาดที่ยอปีกที่ใส่พอดีกับพระอบและตัดออก ส่วนลำตัวพระอบ นำพระอบเชื่อมน็อตตัวผู้และประกอบเข้ากันส่วนยอดปีก
การทำลิ้นพระอบนะครับ เราก็จะตัดแผ่นทองแดงกว้าง หนึ่งเซนติเมตร และความยาวเท่ากับ สาม เท่าตามแบบที่กำหนดไว้นะครับ สอง เราก็จะรัดเข้ากับราวกำไลเนี่ยเพื่อให้มีลักษณะเป็นทรงกลมนะครับ แล้วก็เชื่อมด้วยเชื้อบัดกรีเงิน แล้วก็นำไปเผาคืนไฟ แล้วก็แช่ด้วยกรดซัลฟิวริกนะครับ ดังตามภาพ ขั้นตอนนี้เลยครับ แล้วต่อมานะครับ เราก็จะ นำลิ้นเนี่ยที่ได้ที่วัดขนาดเท่ากับ พระอบที่พอดีแล้วเนี่ย เอาไปเชื่อมนะครับ โดย ใส่กับลำตัวพระอบพร้อมเชื่อมกับประกอบลิ้นกับลำตัวพระอบนะครับ ดังภาพนี้นะครับ ที่เรากำลังทำการเชื่อมกันอยู่ด้วยเชื้อ ครับ ต่อมาก็ส่วนล่างของพระอบนะครับ เราก็จะเจาะรูด้วยโฟดอม แล้วก็ประกอบเข้ากับทุกส่วน โดยใช้น็อตตัวเมียเนี่ยเพื่อยึดพระอบเข้าด้วยกันนะครับ โดยแล้วก็ส่วนแหวนรัดพระอบเนี่ยเราก็จะตัดแผ่นทองแดงให้กว้าง ศูนย์จุดห้า แล้วก็ มีความยาวตามที่ออกแบบไว้นะครับ แล้วก็ทำเหมือนเดิมเลย เชื่อมด้วยบัตรกรี แล้วก็เผาคืนไฟ แล้วก็เอามารัดกับตัวนะครับ ต่อมาก็จะเป็นการรมดำนะครับ เราก็จะใช้ส่วนหลักๆนะครับ ก็คือผงกำมะถัน ชุบน้ำให้คล้ายเป็นที่ ประคบนะครับ แล้วก็ ผสมน้ำมันเบนซินกับน้ำมันก๊าซเข้าด้วยกัน แล้วก็นำลูกประคบเนี่ยจุ่มลงไป แล้วก็นำมาเช็ดกับผลงานนะครับ แล้วก็ ขัดด้วยแปรงทองเหลืองให้เกิดความเงาครับผม อ่า และนี่ก็คือผลการ before after นะครับ หลังจากที่ทำก่อน รมดำแล้วก็หลังรมดำครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นบทที่สี่นะครับ ผลการวิจัยที่เราได้ทำในครั้งนี้นะครับ
การสร้างสรรค์ผลงานสลักดุนพระอบยอดปีก ในงานช่างทองหลวงไทย ผู้จัดทำได้ผลจาก การจัดทำโครงการได้ผลการดำเนินการจัดโครงการดังนี้ ผลการ จัดทำผลงานมี ผลในการดำเนินงานดังนี้ ได้ศึกษาข้อมูลที่เกี่ยวข้องโดยผู้จัดทำได้ศึกษาข้อมูลเรื่องประวัติ ข้อมูลความเป็นมาของพระอบและการสลักดุนจากหนังสือ วารสาร ข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต สื่อสารสนเทศ โดยเรียบเรียงเนื้อหามา เป็นข้อมูลเบื้องต้นในการ ออกแบบผลงาน ได้การออกแบบผลงานผู้วิจัยได้นำข้อมูลมาออกแบบผลงานเพื่อให้เห็นกรอบแนวคิดในการสร้างสรรค์ผลงานโดยใช้การวาดด้วยมือ เสนอแบบผลงานต่ออาจารย์ที่ปรึกษาวิจัยก่อนการทำผลงานเพื่อประเมินการออกแบบสามารถสร้างสรรค์ได้จริงเหมาะสมกับระยะเวลาที่กำหนดไว้และการออกแบบผลงานมีความเกี่ยวข้องกับรายวิชา ได้กระบวนการสร้างสรรค์ผลงานพระอบยอดปริกในงานช่างทองหลวง
การสร้างสรรค์ผลงานสลักดุลภาพไทย ภายใต้ชื่อผลงานพระอบยอดปริก ในงานช่างทองหลวงไทย จากการจัดสร้างผลงานผู้จัดทำได้อภิปรายผลการศึกษาแบ่งเป็นหัวข้อดังนี้ หนึ่ง อภิปรายผล สอง ข้อเสนอแนะในการทำการวิจัยครั้งต่อไป ห้าจุดหนึ่ง อภิปรายผลจากการสร้างสรรค์ผลงานพระอบยอดปลีกในงานช่างทองหลวงไทย การศึกษาไทยผู้จัดทำคณะผู้จัดทำได้ศึกษารูปแบบการกระทำกระบวนการพระอบยอดปลีกตลอดจนเลือกใช้วัสดุในการสร้างสรรค์ผลงานความประณีตของและความคิดสร้างสรรค์การทำผลงานพระอบยอดปลีกด้านการจัดทำและออกแบบผลงานคณะผู้จัดทำได้รับความรู้การสร้างพระอบยอดปลีกจากภาคปฏิบัติในห้องปฏิบัติการกาญจนาภิเษกวิทยาลัยช่างทองหลวง ห้าจุดสอง ข้อเสนอแนะการทำวิจัยต่อไปนี้ หนึ่ง ด้านระยะเวลาในภาคปฏิบัติลงมือทำมีวันหยุดนักขัตฤกษ์ทำการเรียนการสอนเลื่อนออกไปทำให้การจัดทำพระอบไม่เป็นไปตามแผนการดำเนินงานที่วางไว้ควรวางแผนโดยคำนึงถึงวันหยุดนักขัตฤกษ์และเพื่อเวลาล่าช้าสำหรับเหตุการณ์อื่นๆ
ครับผมวันนี้พวกเรานักศึกษา ปวส แผนสองทุกคนนะครับ ก็ขอจบการนำเสนอในเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ